ทีนี้มาแลผลงานของรัฐบาลกันบ้าง210 วันกับการผลิดอกออกผลนะคะ ในการยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนค่ะ เปิดผลงาน 210 วันรัฐบาลค่ะ ภายใต้การนำของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีผลิดอกออกผลยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนค่ะ นับตั้งแต่รัฐบาลภายใต้การนำของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเข้ามาบริหารประเทศก็มีผลงานตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาทำงานทั้งเรื่องของราคาพลังงานสาธารณสุขการเกษตรการท่องเที่ยวรวมทั้งยังวางแผนในระยะยาวเพื่อจะเดินหน้าแก้ปัญหาความเดือดร้อนพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนให้ดีขึ้นทีนี้มาแลสรุปผลงาน210วันรัฐบาลวางรากฐานอนาคตคนไทยเริ่มด้วยภาคการเกษตรค่ะมีการเพิ่มราคาสินค้าเกษตรโดยเฉพาะราคายางพาราเห็นว่าตอนนี้เนี่ยทะลุกิโลกรัมละ90 บาทสูงสุดในรอบ7ปีแล้วก็ยังเป็นปีทองของชาวนาไทยเพราะว่าราคาข้าวเนี่ยพุ่งสูงในรอบ10ปีจากเฉลี่ยตันละ 8,000 ถึง 9,500 บาทก็ทะลุสูงว่า 12,000 บาทค่ะอีกทางยังช่วยลดต้นทุนการเกษตรด้วยการช่วยชาวนาจ่ายค่าเก็บเกี่ยวรายละ 1,000 บาทแล้วก็ช่วยชาวไร่อ้อยจ่ายค่าตัดอ้อยสดตันละ120 บาทผักหนี้เกษตรกรที่มีหนี้ไม่เกิน 300,000 บาทค่ะมีการปราบสินค้าเถื่อนทางการลักลอบนำเข้าเนื้อวัวเนื้อหมูแล้วก็ยางพาราตลอดจนสินค้าเกษตรอื่นๆอย่างจริงจังเพื่อไม่ให้สินค้าเถื่อนเข้ามากดราคาสินค้าเกษตรของไทยค่ะ
พร้อมทางเสริมขีดความสามารถของประเทศค่ะด้วยการเดินทางโรดโชว์เป็นเซลแมนไป14ประเทศดึงดูดนักลงทุนรายสำคัญพบปะหารือกับบริษัทชั้นนำจากทั่วโลกกว่า60แห่งส่งผลให้เกิดการขยายตัวของการลงทุนในปี 2566 มีการขอรับการส่งเสริมการลงทุนมูลค่ารวม 8.5 แสนล้านบาทสูงสุดในรอบ9ปีเฉพาะการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ FDI เติบโตถึง 72% จากปีก่อนแล้วก็ในไตรมาสสุดท้ายของปี 2566 มูลค่า FDI ขยายตัวกว่า 145% เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันในช่วงปีที่ผ่านมาเร่งเจรจากรอบความร่วมมือการค้าเสรี FTA ที่ไทยมีโรดแมป26 ฉบับดำเนินการแล้ว15ฉบับอยู่ระหว่างการเจรจาเพิ่มอีก11ฉบับประกาศเป้าหมายเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมการบินของภูมิภาคยกระดับท่าอากาศยานทั่วประเทศผลักดันสนามบินสุวรรณภูมิติด1ใน50สนามบินของโลกและก็ภายใน5ปีสนามบินสุวรรณภูมิจะเป็น1ใน20สนามบินที่ดีที่สุดของโลกพร้อมกับวางแผนสร้างสนามบินใหม่อีก2แห่งค่ะก็คือสนามบินลานนาแล้วก็อันดามันค่ะ
รวมทั้งนโยบายลดรายจ่ายลดภาระค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันให้แก่ประชาชนลดค่าไฟฟ้าเหลือ 3.99 บาทต่อหน่วยตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนเมษายน 2567 แล้วก็ตรึงราคาต่อเนื่อง ตรึงราคาพลังงานก็คือลดราคาน้ำมันดีเซล2บาท50สตางค์ต่อลิตร แล้วก็ลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันเบนซินลง 1 บาทต่อลิตร เพื่อจะไม่ให้กระทบกับค่าขนส่งแล้วก็ค่าครองชีพค่าโดยสารรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายก็คือสายสีม่วงแล้วก็สายสีแดง ช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้น้อยค่ะ โดยสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการซื้อสินค้าแล้วก็บริการที่จำเป็น แล้วก็ตรึงราคาค่ายปลีกก๊าซหุงต้ม LPG ขนาด 15 กิโลกรัมไว้ที่423 บาทต่อถัง อุดหนุนค่าอาหารกลางวันของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึง3ในโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาจำนวน 575,983 คน รวมทั้งสิ้นเนี่ย 2,955.57 ล้านบาท มีผลในปีงบประมาณพ.ศ. 2568 ค่ะ พร้อมทางเดินหน้าแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบประกาศเป็นวาระแห่งชาติ เปิดลงทะเบียนตั้งแต่วันที่1ธันวาคม 2566 มียอดผู้ลงทะเบียนว่า 150,000 ราย รวมมูลหนี้ว่า 9,800 ล้านบาท แล้วก็เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยหนี้แล้วเนี่ย 45,891 ราย สามารถไกล่เกลี่ยสำเร็จนะคะ 26,756 ราย มูลหนี้ลดลงถึง 1,049 ล้านบาทค่ะ
ส่วนแนวทางการเพิ่มรายได้ช่วยผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ 11 สาขาหยิบจับของพื้นถิ่นภูมิปัญญาชาวบ้านให้มีมูลค่าเพิ่มโดยเฉพาะศิลปะมวยไทยผ้าขาวม้าผลิตภัณฑ์กระจูดโกอินเตอร์โดยนายกรัฐมนตรีแล้วก็นางสาวแพทองธารชินวัตรรองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติอีกทั้งยังส่งเสริมงานมหกรรมที่หลากหลายพร้อมจัดงานมหกรรม Thailand Soft Power แล้วก็มหกรรมดนตรีระดับโลกในอนาคตส่งเสริมสินค้าโอท็อปสู่แพลตฟอร์มออนไลน์สืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นสร้างคุณค่าและมูลค่าเพิ่มโครงการโคแสนล้านสนับสนุนเงินกู้ยืมให้เกษตรกรครอบครัวละ 50,000 บาทเพื่อใช้เลี้ยงโค2ตัวนำรอง500,000 ครัวเรือนแก้กฎหมายประมงให้สอดคล้องกับวิถีประมงพื้นบ้านไม่ขัดต่อหลักการ IUU เพื่อแก้ไขความเดือดร้อนของชาวประมง
แล้วก็สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะผ่านนโยบายบัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่นำรองเซจังหวัดค่ะก็คือแพร่เพชรบุรีร้อยเอ็ดและนราธิวาสปัจจุบันเดินหน้าโครงการระยะ2เพิ่มอีก8จังหวัดค่ะก็คือเพชรบูรณ์นครสวรรค์สิงห์บุรีสระแก้วหนองบัวลำพูนครราชสีมาอำนาจเจริญแล้วก็พังงารวมถึงยังเตรียมขยายผลทั่วประเทศใน1ปีค่ะรวมถึงมีการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำวันละ400 บาทในภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวประเภทกิจการโรงแรมนำร่องในพื้นที่10จังหวัดท่องเที่ยวก็เริ่มมาตั้งแต่วันที่13เมษายน 2567 เป็นต้นไปมีการปรับฐานค่าครองชีพเบี้ยหวัดบำนาญข้าราชการเป็น 11,000 บาทเริ่ม1พฤษภาคม 67เพื่อจะให้สอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันปรับเพิ่มเงินเดือนข้าราชการในอัตรา 10% ภายในระยะเวลา2ปีทยอยปรับอัตราเงินเดือนแรกบรรจุตามคุณวุฒิที่เพิ่มขึ้นทุกคุณวุฒิโดยวุฒิการศึกษาปริญญาตรีเงินเดือนแรกรับอยู่ที่ 8,150 บาท ก็จะเริ่มในปีงบประมาณ 2567 ถึง 2568 เพิ่มสิทธิ์ลาคลอดบุตรค่ะ โดยได้รับค่าจ้างจากเดิมไม่เกิน 90 วัน เป็นไม่เกิน 98 วัน เพื่อจะให้สอดคล้องกับแรงงานภาคเอกชน ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพุทธศักราช 2541 ค่ะ
รวมทั้งปรับปรุงหลักเกณฑ์และอัตราค่ารักษาพยาบาลกรณีเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตด้วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เฉพาะผู้ป่วยระดับสีเหลืองและก็สีแดง จัดโครงการสินเชื่อเงินด่วนคนดี งบประมาณจำนวน 10,000 ล้านบาท ให้สมาชิกอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสม แล้วก็อาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานครหรือว่าอสส รายละไม่เกิน 20,000 บาท ยื่นกู้ได้ที่ธนาคารธกสทุกสาขาทั่วประเทศ เพื่อสนับสนุนการเข้าถึงแหล่งเงินทุนในการอุปโภคบริโภคแทนการกู้เงินนอกระบบ อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.6 0.67 ต่อเดือน ลดต้นลดดอกผ่อนชำระไม่เกิน4 ปี รวมทั้งเปลี่ยนสปก.เป็นโฉนดที่ดินเพื่อการเกษตร กระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรม ประชาชนได้ใช้ประโยชน์จากที่ดินทำกิน มีรายได้ มีความมั่นคงในชีวิต แล้วก็คิกออฟฉีดวัคซีน HPV ป้องกันมะเร็งปากมดลูก 1 ล้านโดสใน 100 วัน ทางนี้ค่ะรัฐบาลก็ได้ประเมินทำงานที่ผ่านมาค่ะ ก็พบว่ามีความสำเร็จเริ่มผลิดอกออกผลจากการทำงานอย่างหนัก วางแผนกำหนดนโยบายด้วยทีมงานที่เข้าใจการทำงาน และก็เข้าใจชีวิตประชาชนอย่างแท้จริงค่ะ
ผลงานรัฐบาลกับ 210 วันนะคะ ภายใต้การดำเนินงานของนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีแล้วก็คณะตอนนี้ต้องบอกว่าผลิดอกออกผลในการยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในทางหลายๆด้านเลยนะคะทั้งเรื่องของพลังงาน สาธารณสุข การเกษตร การท่องเที่ยว แล้วก็ยังมีการวางแผนในระยะยาวเพื่อจะเดินหน้าแก้ปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนด้วยนั่นเองค่ะ